เลยนะ แกต้องยิ้ม <laughs> ฉันเริ่มจากทำไมฉันถึงอยากเป็นรู้ปะเพราะฉันคิดว่าแบบ จะมีอาชีพอะไรที่ทำบุญแล้วได้บุญเยอะมากที่สุดเท่าหมอ แล้วแพทย์ศัลยกรรมที่แยกออกไปไงศัลยกรรมทรวงอกศัลยกรรมอะไรเงี้ยในหลวงให้ฉัน search ดูจากวิกิพีเดียนะ search ดูแพทย์ศัลยะ <laughs> แพทย์ศัลนะหมอศัลนะ <laughs> หมอศัลยกรรมอะไรพวกเนี้ย จริง ๆ ต้องตกแต่งแบบว่า ฉันไม่ทราบนะ แบบคนปกติคือกล้ามเนื้อทรวงอกทีนี้ฉันมานั่งฟังอะไรพวกนั้นฉันฟังมานานมาแล้วดูเกือบทุกตอนนะ ถ้ายังไม่มีตอนใหม่นะ สมัยก่อนฉันยังดูทีวีอยู่ก็คือ ยังในหลวงให้ฉันเริ่มดู YouTube หมดตอนไม่ว่าจะเป็นโคนันคุงอะไรกบนอกกะลาดาวเทียมดาวเคราะห์อะไรดูหมดเลยที่มีแล้วฉันว่า YouTube เป็นอะไรที่แบบว่า เด็กที่อยากศึกษาอะไรแบบต้องการเรียนรู้จริง ๆอะต้องเริ่มจากอันนี้ก่อนเลย YouTube ก่อนเลย แต่แค่คนให้เป็นแค่นั้นเอง ฉันจะพูดกับเด็กแค่ว่าอย่าไปพูดอะไรที่วิชาการมาก เธอพูดมีวิชาการมากก็ไม่ได้ทำให้เธอฉลาดหรอก พูดธรรมดานี่แหละเฮฮาสังสรรค์อยากทำอะไรก็ทำไป แต่ใจที่ต้องมีจริงๆคือแกต้องอยากรักษาคนจริงๆไงทำไมถึงบอกในหลวงว่าเส้นบางๆใช่ไหมล่ะเส้นบางๆคือ ถ้ามึงเอาอาชีพมึงไปทำไม่ดีไงต้องคิดแล้วผลกระทบไง ไม่ว่าจะจ่ายเงินสิ้นเปลืองอันนั้นก็คือผลกระทบนะ เพราะว่าคนพวกเนี้ยพ่อแม่ก็เรียนมาลำบากไง จะบอก <laughs> พ่อไม่ใช่พ่อแม่ คือพ่อแม่ทุกวันเนี้ยพ่อแม่อีพวกเนี้ยเรียนมาลำบากมันได้ลำบากทุกตัวไม่ต้องสงสัยเข้าใจปะทุนร้อยละบาทจริงๆในหลวงบอก <laughs> นี่กะแก้แค้นยิ่งกว่านี้อีก